นี่แต่งกายด้วยอ่ะเนี่ยนะมีอะไรก็สวยใครครับเปุ่มคียบอดโอ้ยไม่ได้เราเดี๋ยวไปแตะเขาคนเนี้ยขอบคุณพี่เอ้าขอบคุณอะไรเนาะเอ้ามีอะไรก็สวยไม่ได้เลยเดี่ยวแตะไม่ได้ไม่ได้แตะไม่ได้แตะบอลมาละปอลูกเดียวก็ได้ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคร่ะคือจริงๆแล้วผมแต่งตัวเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปรำบวงต่อที่รำบวงเรามันมีงานกันเยอะแล้ว ครับเขอบคุนทางวัดที่ให้โอกาสมาร่วมแกนกันวัดันหวายเป็นขึ้นลูกวงก็ยังไม่ขึ้นเราเราขึ้นก่อนเลยนะเดี๋ยวเอางี้ครับเพื่อให้มันได้ฟิลกันอ่ะพอเดี๋ยวก็มีรำวงเราเล่นเพลงสนุกกันเลยเล่นรำวงกันเลยอาจารย์ข้ามไปสงการบ้านดาเลยนะอาจารย์นันชัยนะเปิดปั๊บเห็นไหมเราเสิร์ฟสั่งปุ๊บได้ปั๊บ เป็นไงมัง <laughs> มันก็ต่อจากนี้แหละต่อจากนี้โด<อ>นละเสดไม่ได้เดียวนะอา,อาลไรครับทุกคนวันนี้ก็ความสนุกสนานล้นว,วนแ<อ> <laughs> ต่ว <laughs> ันจัากแบงค์รำวงสีพา <laughs> ก็มาล้ำวงแล้วหน้ารับได้ตั้งสต่ตอนเจ็บคาาผ I'm not what are you? Um hum. ให้สวยให้โอยนะเราก็อยากให้ได้อยู่กันนานๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ต่อไปเนี้ยชัติชายาวเลยนะชาญยา,าวเลยเรบับรองเราเป็นสี่ภาคขึ้นภาคเหนือกัน <S 1> <S 1> <S โอ้โหมือหนาแล้วกันแก่หมดเลยตายใจมีกลับไปบ้านเงาเสียทีอย่ามัน้อยใจดีหลบพี่ไปไหน Oh, bless <tries> you, my dear, yeah, my love.